Fire burning me. Fire burning me. Yeah. Fire burning me. Fire.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ GTA Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์ อัปเดตรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม นะครับท่านผู้ชม อ่ะไปดูกันเลยนะ <laughs> นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นรถแรนะครับรถแรที่เอามาขายสัปดาห์นี้นะครับนู่นเลยสีฟ้านู่นเลยนะคันนี้นะครับเจ๋งเลยนะเป็นรถประมาณ muscle car เนาะประมาณโอ้โหนึกตั้งนานประมาณ muscle car นะสวยรถแรหายากนะครับนานๆมาทีเนาะ Coquette BlackFin นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปแนะนำรถฟรีก่อนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม รถฟรี ประจำสัปดาห์นี้นะเป็นของขวัญแจกฟรี แอล เอส Car Meet นะครับสัปดาห์นี้มีชื่อว่า Dewbauchee Specter นะครับ Dewbauchee Specter หรือ ประมาณ Aston Martin นะครับคันนี้เป็นรถสปอร์ตนะแต่ง custom Bentley ได้แบบสุดๆนะครับ แต่ง custom Bentley ได้แบบสุดๆนะคันนี้ไม่ใช่รถแรนะครับมีขายอยู่ในเว็บเนาะ ราคาประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น นะเกือบ หกแสน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ มาแจกฟรีสัปดาห์นี้นะครับโดยกติกากด M แอล เอส Car Meet Price Right Challenge นี่นะครับท่านผู้ชมเพจ Top วันนะครับเพจ Top วันหรือ Top First นะครับก็คือ แข่งชนะรับรถไปเลยนะครับแข่งชนะแข่งรถชนะรับรถไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการแข่งแล้วผมก็จะแข่งด้วยเลยนะครับแล้วก็ต้องเอาชนะให้ได้ด้วยนะถ้าไม่ได้ก็ เสียฟอร์มเลยนะครับอ่ะกดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับนี่เลือกแอปไปที่ Quick Join นะครับ Quick Join นะ เพื่อหาแข่ง กดเลยนะครับ เลือก Series Mode นะครับ ผมหาแข่ง drag เอานะ เพราะว่า drag เนี่ยมันมี สี่ คนนะ คู่แข่งน้อย มีโอกาสที่จะชนะสูงนะครับอาจัดเลยนะครับ นี่ นะเดี๋ยวก็จะรอ ในระหว่างรอผมก็เดินดูรถไปก่อนนะ อ่าไปแล้วนะครับ สี่คนเลย โอ้โห ต้องแข่งให้ได้ท่านผู้ชมนะ จัดไป อ้าว ลองรถคันนี้เลยดีไหม เฮ้ย ไม่ได้สิ เอาอันนี้แล้วกัน <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนนะเดี๋ยวดูคู่แข่งก่อน โอ้โหหนึ่งห้าเก้าอันเนี้ยผมแพ้เขาแน่ ชนะหนึ่งอันนี้ยังบอกหนึ่งห้าเก้าน่ากลัวสุดนะ อ่ะไป ชนะร้อยห้าเก้านะ อืม ไปสักทีนะ <laughs> เจ็ดวิ อ่ะดูใหม่ดูใหม่ นี่นะ เอาที่หนึ่งเอาที่หนึ่งนะท่านผู้ชม เอาที่หนึ่งเอาที่หนึ่ง burn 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 นี่นะทางเข็มให้อยู่แบบ อยู่ในแถบสีฟ้า perfect ไปอย่างน้อยก็ perfect อ่ะ เอาล่ะเข้าเกียร์เร็วๆ มีรถไหมมีรถด้วยไปเร็วจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ไป burn สามเร็วไปหน่อย burn ห้า burn หก burn เจ็ดโอ้มีตั้งแปดเกียร์นำที่หนึ่งโอเคคราวนี้อย่าให้ชนอย่างเดียวท่านผู้ชม อย่าให้ชนอย่างเดียวต้องระมัดระวังนะระมัดระวัง โน่นั่นไงระวังรถตัดหน้าเบรกนิดนึงก็ยังดีนะท่านผู้ชม แต่อย่าเบรกมากเดี๋ยวความเร็วตกนะครับระวังนะรถตัดหน้าอีกแล้วเห็นไหม ระวังระวังท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยเซเซนิด ถึงกับพลาดเลยไปต่อไปต่อ ไปต่อ ถือว่ายังนำอยู่ใช่ไหมโอเคเอ้ยเหลือที่เดียวเหรอเอาแจ่มเลย อ้าวแจ่มเลยเหลือที่เดียวท่านผู้ชม ฟลุกจังเลยนะเหลือคนเดียว หนึ่งทับหนึ่งใช่ไหมเออหนึ่งทับหนึ่งนะก็คือมีเหลือ อุ้ยเอาเลยขับเล่นเลยคราวนี้เหลือคู่แข่งคนเดียวก็คือผมเองนะก็ได้นะท่านผู้ชมอย่างนี้ก็ได้ที่หนึ่งเลย ดีมากเลยอ้าว เชนเกียร์นิดนึงนะ แล้วก็เชนกลับ อ้าวไป เข้าที่หนึ่งแบบชิวๆท่านผู้ชม ชิวมากดูหลังไม่มีใครแข่งอุ้ยรถชน นะครับเอาปรบมือให้หน่อย ถึงชิวปังปังชิว เรียบร้อยท่านผู้ชม แค่นี้ก็ได้รถฟรีแล้วนะครับนะกดไลค์ให้ตัวเองนะคู่แข่งนี้หมดเลยนะครับนะผมก็ออกเลย free mode นะครับ แจ่มเลยนะครับแจ่มเลย นี่นะครับท่านผู้ชมกลับมาถึงแล้วนะครับหลังจากไปแข่ง เมื่อสักครู่นี้นะก็แข่ง แป๊บเดียวเองนะครับทีเดียวได้เลยนะไปแข่งกันสี่คนเมื่อกี้บังเอิญ คู่แข่งหนีนะคู่แข่งหนีก็เหลือผมคนเดียวนะผมก็เข้าที่หนึ่งได้เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวกดเคลมเลยนะครับกด M แอล เอส Car Meet Pi Ride Challenge นี่นะครับติ๊กถูกเลย Pace Top หนึ่ง ติ๊กถูกเลยนะครับก็ลงมากดเคลม Prize Ride ข้างล่างเลยนะครับเคลม เอาไปที่อู่ไหนดี อ่าที่โรง Auto Shop นะครับ Auto Shop อ่าพร้อมแต่งนะครับจัดไปเลยรถคันนี้แต่งที่เบนนี่ได้นะครับก็ จบไป รถฟรี ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับอ่ะเราไปดูรถแรที่น่าสนใจกันต่อนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม คันนี้สวยนะครับท่านผู้ชมคันนี้สวยอู้สีเข้ากับเสื้อผมเลยนะผมแนะนำเลยนะครับคันนี้เป็นรถ muscle car นะครับเป็นรถ muscle car นะ คันนี้มีชื่อว่า Invetero Coquette BlackFin หรือ Invetero Coquette BlackFin นั่นเองนะครับคันนี้เป็นรถ สะสมนะสะสมเข้าพิพิธภัณฑ์โรงจอดรถแห่งชาติของเรานะครับคันนี้สวยงามมากบอกเลยท่านผู้ชมดู เป็นแนวแนวคลาสสิกนะเป็นแนวรถคลาสสิกนะครับในเกมก็คลาส muscle car นะเป็นรถสองประตู เก่าโบราณนะครับนะสำหรับสายพวก เก็บรถเก่ารถคลาสสิกนะครับรถแบบพวก muscle car แนวแบบพวกสปอร์ตคลาสสิกอะไรอย่างนี้นะในเกมเป็น class muscle นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน เหรียญ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับผมถือว่าไม่แพงนะแนะนำนะครับสำหรับใครชอบรถเก่านะสายรถเก่าสายรถคลาสสิก นะครับแนะนำให้มาเก็บเลยเป็นรถแรไม่มีขายในเว็บนะครับคันนี้นะ แนะนำเลยนะครับแนะนำเลยนะ ไปเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์โรงรถแห่งชาติของเรานะครับอ่ะ คันต่อมานะครับอืมรถเจมส์บอนด์นะครับรถเจมส์บอนด์ มาแล้ว เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้ออันนั้นมัน Mission Impossible แล้วนะครับรถเจมส์บอนด์มีชื่อว่า Dewbauchee เจ บี เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ Dewbauchee เจ บี เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือ เจ บี เจ็ดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับคันนี้เป็นรถแนวเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเป็นเป็นรถแนวในหนังฮอลลีวูดนะเจมส์บอนด์ศูนย์เจ็ดปืนที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับยิงไม่ได้นะยิงไม่ได้นะเป็นรถแอสตันมาตินในหนังเหมือนมากเลยนะครับขับก็จะโค้งๆนะจะแบบว่าขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใหญ่ๆนะสำหรับนักสะสมรถฮอลลีวูดนะครับรถแบบว่าคลาสสิกนะเป็นรถแบบพวก เรโทรคลาสสิกอะไรอย่างนี้นะ คันนี้เป็นคลาสสปอร์ตคลาสสิกนะครับนี่นะ เป็นรถแรไม่มีขายในเว็บนะครับ เป็นรถแรนะเอาออกจากเว็บไปนะครับ เป็นรถสปอร์ตคลาสสิก ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น เหรียญ สามแสนห้าหมื่น เหรียญ ท่านผู้ชมถูกมากๆนะ ท่านผู้ชมใครที่สนใจนะ เก็บรถรายละเอียดดีนะคันนี้นะ สะสมท่านผู้ชมเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ รถเก่ารถโบราณแห่งชาติในโรงจอดรถของเรานะครับนะ ใครสนใจก็ สามแสน กว่าเองก็มาสะสมนะ คันนี้เป็นรถแรไม่มีขายในเว็บนะครับ คันที่มีขายในเว็บเป็นรุ่น เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ยิงปืนได้นะครับ มีปืน ยิงปืนได้ นะ คันนี้มีปืนแต่ยิงปืนไม่ได้นะครับ คันที่ไม่ใช่รถแรอยู่ในเว็บเขายิงปืนได้อยู่ในวอร์ดสต็อกนะ ส่วนคันนี้เป็นรถแรใครสนใจก็มาเก็บไปนะครับนะ ส่วนคันนี้มาแล้ว มาฟอร์มแนวเก่านะ คันนี้มาฟอร์มแนวเก่า เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ เอส ยู วี แนวจี๊ปเบนซ์นะ แนวจี๊ปเบนซ์ก็คือแนวจี๊ปหน้าเบนซ์เบนซ์หน้าจี๊ปอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยบางทีก็หน้าเบนซ์ยี่ห้อจี๊ปบางทีก็จี๊ปยี่ห้อเบนซ์อะไรประมาณนี้นะครับนะ เป็นแนว เอส ยู วี คันนี้มีชื่อว่า Canis Seminole Frontier นะครับ Canis Seminole Frontier นะครับ คันนี้เป็นรถ เอส ยู วี เป็นรถแร ไม่มีขายในเว็บนะครับ เป็นรถแรไม่มีขายในเว็บ คันนี้ อืม เป็นรถกลางๆนะ ผมว่ายังเป็นรถกลางๆ ยังแบบตกแต่งได้แบบ อืม ได้แบบกลางๆนะท่านผู้ชมก็แล้วแต่ชอบนะ ใครที่สะสม รถแนว เอส ยู วี นะ คันนี้เป็นรถแรก็มาเก็บไปนะครับนะ ใครยังไม่มีนะสนใจอ่ะราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญ หกแสนแปดหมื่น ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> เอาใหม่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ สูงสักนิดหนึ่งนะครับนะอ่ะ แอล เอส Car Meet นะครับ รถแรทั้งสามคัน สัปดาห์นี้นะครับ แอล เอส Car Meet นะ คันแรกเลย Blackfin เนี่ย ผมบอกเลย น่าเก็บ น่าสะสมนะ ราคาเนี่ย ไม่เกินล้านเนี่ย ถือว่าแบบสวยงาม น่าสะสมจริงๆ แนะนำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคันนี้ เจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะ แนว Aston Martin นะครับ คันนี้ขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โค้งๆหนักๆ Blackfin คันเมื่อกี้ขับดีนะ ผมบอกเลย หวานๆ อ่า ส่วนคันนี้ เจมส์บอนด์นะ สายพวกแบบเขาเรียก เก็บรถสวยงามสะสมนะ ผมแนะนำให้สะสมเพราะว่าราคาถูกนะครับ ท่านผู้ชมก็ แนะนำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ประมาณนี้นะ เก็บ ส่วนคันนี้นะครับ ไปดูใกล้ๆ คันนี้ผมบอกเลยผมมีแล้ว เป็นรถแรก็จริงนะ หน้าจี๊ปเบนซ์แต่ว่าไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับผมนะ ส่วนตัวแล้วผมให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะ ก็แล้วแต่ชอบ ชอบอ่าเก็บก็เฉพาะเก็บ เขาเรียกว่าถ้าจะเก็บเนี่ย ก็เป็นเพราะรถแรนะถึงเก็บนะ แต่ถ้าสวยงามผมคิดว่าอย่างกลางๆนะครับ อ่ะกลางๆนะไม่ใช่กลางๆนะ แอล เอส Car Meet ประมาณนี้ อ่ะเราไปดูที่โชว์รูม พี่เหม่งดีลักมอเตอร์สปอร์ตกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะนี่นะครับแม็กฟริน สวยงามมากนะ ดูมีรูจมูกข้างบนด้วยนะครับนะ แล้วก็ความมนความคลาสสิกนี่บอกเลยนะแจ่มๆนะดูล้อ ล้อนี่ล้อเดิมเลยนะ ล้อเดิมเขาสวยอยู่แล้วนะครับ นี่ อ่ะขึ้นรถเลย ไป โชว์รูมกันต่อนะครับ นี่นะ ก็สวัสดีคนไทยด้วยนะครับ นี่ดูภาพสวยด้วยไม่ชนด้วยนี่นะรีบเปลี่ยนภาพก่อนไม่งั้นเดี๋ยวชน ขับนิ่มหวาน ขับนิ่มหวานกลางๆนะ ขับกลางๆครับ อุ้ยอ่ะนั่นไงว่าแล้วเชียว ขับเร็วปกติทั่วไปนะ เกาะถนนก็ทั่วไปสำหรับรถ muscle เลย ถือว่าดีกว่า muscle ยกหน้าด้วยซ้ำนะ เหมือนประมาณรถสปอร์ตคลาสสิกมากกว่านะครับเอาบีบแต่หน่อย อาบีบแต่ไม่ได้ บักกินนะ บักกิน <laughs> อ่ะเลี้ยว นี่นะครับ ชิวๆ เสียงก็ออกแนวเงียบๆนิดนึงนะ หวานๆนิ่มๆนะครับ นี่ชิวๆ โอ้ยเกือบเฉียว สวยๆนะ ไม่รู้จะมุมกล้องไปไหนนะครับ อ่ะมาต่อเลยที่โชว์รูมนะครับเลี้ยวให้ตรงช่อง ฟ้าก็ให้นะครับ นี่ ปึ๊บ อืมสวยงามนะครับ ถึงขนาดมีเจ้าอ้วนนะ มาขอถ่ายรูปเลยท่านผู้ชมดูเห็นไหมถ่ายรูปอ่ะไม่เห็นแล้ว พรีเมียมดีลักมอเตอร์สปอร์ต นี่นะอ่ะดูต่อ <laughs> ดูต่อนะ นี่นะ Blackfin นะบอกเลยนะ นานๆมาทีด้วย คันนี้นะ สวยงามนะครับ รถแรนะ มีมาขายที่ แอล เอส Car Meet สวยงามมากดูโห ดูตรงเก๋งคนนั่งอ่ะ มันโค้งสวยงามนะท่านผู้ชมนะอ่ะไปดูข้างในกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับ ชีต้าใช่ไหม ชีต้านะ ประมาณเฟอร์รารี่นะ คันนี้นะครับ ก็คือเป็นที่นิยมนะ เป็นที่นิยมของรุ่นใหม่เลยนะ ประมาณเฟอร์รารี่นะ ลองดูในเว็บเกลื่อนเลยนะครับ รุ่นนี้เสมือนจริงมากนะครับ มีชื่อว่า Grotti Cheetah นะครับ Grotti Cheetah นะประมาณเฟอร์รารี่นะครับเป็นรถ แรไม่มีขายในเว็บนะครับรถซุปเปอร์คาร์นะครับรถซุปเปอร์คาร์ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงอ่ะดูราคากันเลย หกแสนห้าหมื่น เหรียญ หกแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับอืมหกแสนกว่าราคาไม่ถึงล้านสำหรับรถซุปเปอร์คาร์ถือว่าถูกนะครับไม่แพงนะคันนี้ก็เป็นรถยอดนิยมด้วยนะในชีวิตจริงนะครับประมาณ เฟอร์รารี่นะครับไอไปทำสีแดงนี่แบบจ้าบเลยนะครับคันนี้เป็นรถแรไม่มีขายในเว็บนะครับใครสนใจซุปเปอร์คาร์มาแล้วนะสัปดาห์นี้ <laughs> สัปดาห์ก่อนๆนี่หายเงียบเลยนะโอ้โหสัปดาห์นี้มาแล้วแถมตัวราคาถูกมาด้วยตัวนิยมราคาถูกใครยังไม่มีสนใจสายซุปเปอร์คาร์มาจัดเลยนะครับซุปเปอร์คาร์หน้ายิ่งแบนยิ่งดีนะครับ <laughs> ว่ากันไปอ่ะนี่มาอีกแล้ว <laughs> มาขั้นด้วยเลโทสุดสวยคันนี้สุดสวยผมชอบผมชอบมากๆบอกเลยนะชอบมากๆ ประมาณเฟอร์รารี่รุ่นคุณตานะครับประมาณเฟอร์รารี่รุ่นคุณตาประมาณรถกลางปีรถอะไรแถวๆโบราณสมัยนั้นนะนะประมาณหกสิบอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมอ่ามีชื่อว่า Grotti จี ที ห้าร้อยนะครับ Grotti จี ที ห้าร้อยนะก็คือ Grotti จี ที ห้าร้อยนั่นเองนะครับเป็นรถประมาณคลาสสิกอะสปอร์ตคลาสสิกนะเป็นรถสปอร์ตในสมัยนู้นนะสวยงามนะคันนี้สวยงามบอกเลยน่าเก็บมากๆนะครับท่านผู้ชมแบบ เฟอร์รารี่เอาอย่างนี้ดีกว่านะใครยังไม่มีนะสายแบบพวกเก็บรถเก่ารถเรโทรรถคลาสสิกรถสปอร์ตคลาสสิกอะไรอย่างนี้แล้วยังไม่มีสายเฟอร์รารี่นะครับก็มาเก็บไปเลยนะครับนะราคาอยู่ที่ แปดแสน หนึ่งหมื่นแปดสิบ เหรียญ แปดแสน หนึ่งหมื่นแปดสิบ เหรียญนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่า ชอบเลยซื้อนะไม่มีคำว่าแพงบอกเลยผมแนะนำนะสายสะสมรถเก่านะซื้อไปสะสมแล้วก็ขับดีด้วย ตอนแรกผมจะเอาคันนี้มาแนะนำนะแต่ว่าเคยแนะนำไปในตอนก่อนๆแล้วนะครับขับดีเหมือนกันนะนุ่มนิ่มตามภาษารถสปอร์ตคลาสสิกนะใครสายสะสมนะมาเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์โรงรถแห่งชาติเราด่วนนะครับอ่ะคันต่อมาอืมสายสปอร์ตหวานๆนะสีหวานมาซะด้วยนะสีมะนาวนะครับสีมะนาว นี่นะคันนี้ก็ Identity ใช่ไหม <laughs> มาแล้วนะครับคันนี้เนี่ยนานๆมาทีนะนานๆมาที มีชื่อว่า Överflöd Entity เอ็กซ์ เอฟ นะครับ Överflöd Entity เอ็กซ์ เอฟ นะครับเป็นรถซุปเปอร์คาร์ ราคาไม่แพงนะซุปเปอร์คาร์ราคาไม่แพงนะบอกเลยคันนี้เป็นรถแรไม่มีขายในเว็บนะครับ ใครสนใจนะ ราคาไม่แพงอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ เท่านี้เองนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน เหรียญ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ถือว่าถูกนะสำหรับรถซุปเปอร์คาร์นะ คันนี้เป็นรถซุปเปอร์คาร์นะท่านผู้ชม เออ แล้วก็ราคาไม่ถึงล้าน ราคาไม่ถึงล้านนะ แล้วก็สวยๆ นิ่มๆนะ คันนี้ผมมีแล้ว ขับนิ่มเหมือนกันนะ ก็มาจัดไปนะครับ ใครยังไม่มีนะ รถแรไม่มีขายในเว็บซุปเปอร์คาร์ราคาย่อมเยานะ แต่คันนี้หน้าไม่ค่อยแบนนะ หน้าไม่ค่อยแบนเหมือนชีต้านู้นนะ ชีต้านู้นจะสวยกว่านิดนึงนะครับนะ อ่ะ ต่อมาคันนี้ ลายเลเก้มาเลยนะ ลายเลเก้นะ มันมีชื่อลายของเขาอยู่นะ มันมีเขาเรียกว่า อืม แต่ผมจำไม่ได้นะ ก็คือเป็นตำ อ่า เขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวของลายเขาอยู่นะ ผมก็ลืมจำมานะ อ่ะ คันนี้มีชื่อว่า Weeny Dynasty Weeny Dynasty นะครับท่านผู้ชมราคาอยู่ที่บอกเลย คันนี้น่าสนใจก่อนบอกราคานะ เป็นประมาณรถสปอร์ตคลาสสิกนะครับ คันนี้เป็นสปอร์ตคลาสสิกนะ เป็นรถแบบโบราณ เรโทรคลาสสิกนะครับ รุ่นคุณตา พ่อของคุณตานิดนึงนะ ประมาณ ห้าสิบ อะไรอย่างนี้เลยนะ ประมาณสมัยพวกหนังมาเฟียนะ ตอนที่แบบเปลี่ยนจากรถล้อจักรยานมาเป็นล้ออะไรใหม่ๆอย่างนี้นะ <laughs> ว่ากันไปนะ ดูพวงมาลัยเลยโอ้โห สวยงาม คันนี้นะ มีลายตกแต่งสวยงาม แล้วก็ custom ได้เยอะแยะนะครับ แล้วก็ อ่า มีลายแท็กซี่ด้วยนะ แต่ลายแท็กซี่เอาไปขับรับงานแท็กซี่ไม่ได้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ราคาก็กลางๆนะสำหรับ นักสะสมนะครับ ถ้าใครชอบรถโบราณทรงแนวนี้แนวนี้นะครับ ก็มาจัดไปเลยนะ ยังไม่มีนะ สวยงาม คันนี้นานๆมาทีเหมือนกันนะครับ บอกเลย อ่ะ ต่อมาคันนี้ Super Diamond ใช่ไหมคันนี้ มีชื่อว่า Inus Super Diamond นะครับ Inus Super Diamond นะครับนะบางคนเรียกว่า Enus ผมเรียกว่า Inus นะครับ Super Diamond นะ คันนี้เป็นรถ เอ็น พี ซี นะครับ เป็นรถ เอ็น พี ซี ขับกันเกลื่อนอยู่เหมือนกันนะ สุดหรู ทรงหรู สวยงามท่านผู้ชมไอ้ตรงนี้เดินไม่ได้อีก เบียดโดนได้ไหมเนี่ย โดน <laughs> อ่านะ จะวนซะหน่อย คันนี้มันยาวจัดนะ มันใหญ่จัดนะท่านผู้ชมนะ คันนี้เป็นรถแนวโรลส์รอยนะครับ เป็นรถแนวโรลส์รอย เป็นรถแบบประมาณ อ่า เป็นรถ เอ็น พี ซี ที่ขับกันเกลื่อนอยู่นะ ขับกันเกลื่อน แล้วก็ แล้วก็ไม่มีขายในเว็บ ขโมยมาเป็นของตัวเองไม่ได้นะครับ ใครที่อยากได้นะ ก็ต้องมาซื้อเอาที่เขามาขายตามสัปดาห์อย่างนี้นะครับ เขาก็เป็นรถแรนะ มีขายในเว็บ แล้วก็ราคาถูก ถ้าดูจากรูปร่างหน้าตาแบบรถหรู แบบโรลส์รอยประมาณนี้นะ ราคาถูกแบบประมาณว่าซื้อไปขับเล่นเถอะนะ ถึงแม้จะเป็น เอ็น พี ซี นะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ สองแสนห้าหมื่น เหรียญ โรลส์รอยราคา สองแสนห้าหมื่น เหรียญท่านผู้ชมนะ สุดติ่งตลิ่งชันนะครับ คันนี้เป็นรถซีดาน สี่ประตูนะครับ เป็นรถประมาณซีดานเนาะ สวยงามท่านผู้ชม หน้าใหญ่นะ แต่งหรูๆ ขับเล่นชิลๆนะ ขับเล่นไปเล่นกับเพื่อนนะ ในดิสคอนดิคอร์ดอะไรอย่างงี้นะ เจอเพื่อนเฮ้ยขับรถสลอยแม่เจ๋งดีนะครับ อะไรอย่างงี้ <laughs> นะ ประมาณหนังมาเฟียอะไรอย่างงี้นะ อ่ะ โชว์รูม พี่เมงดีลักมอเตอร์สปอร์ตของเราในวันนี้นะครับ บอกเลยรถแรทั้งห้าคันนะครับ รถแรทั้งห้าคันเนี่ย บางทีบางสัปดาห์ก็ไม่ทั้งห้าคันนะ บางสัปดาห์ก็หมด ส่วนใหญ่จะหมดทุกคันนะ รถแรอ่ะ คันนี้นะครับ ซุปเปอร์คาร์หน้าแบนประมาณเฟอร์รารี่นะครับ ยิ่งหน้าแบนยิ่งสวยราคาถูกแนะนำเลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีสายซุปเปอร์คาร์นะครับ ผมแนะนำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ อืม คันนี้ แล้วก็คันนี้นะครับ อืม สายเรโทรคลาสสิกนะครับ ใครยังไม่มีผมแนะนำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาเก็บไปสวยงามนะครับ แล้วก็คันนี้ Entity นะครับ Entity นะครับ อืม แล้วแต่คนชอบนะ คันนี้ผมแนะนำประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ความสวยงามของมันนะ ผมไม่ค่อยให้เยอะ เพราะว่าผมเพิ่งขายนะ ให้ขายหรือเปล่า เออ ไม่ได้ขาย ขายรุ่น รุ่นก่อนรุ่นเนี้ยนะ รุ่นหนึ่งที่มันมีขายในเว็บอะไรเงี้ย ผมขายไป ผมไม่ค่อยชอบแนวนี้นะครับ แต่ราคาถูกนะ ท่านผู้ชม ราคาไม่ถึงล้าน ขายสายซุปเปอร์คาร์ก็มาจัดไป รถแรนะครับ แล้วก็นี่ เรโทรลายนะ ลายมีตำนานของเขานะครับ มีลายแท็กซี่แต่งได้สวยงาม custom นะครับ คันนี้นะ ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สำหรับสายเรโทรนะ สวยงามนะครับ แล้วก็คันนี้นะ ผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่ามันถูกนะ มันถูก ถึงแม้จะเป็น เอ็ม บี ซี แต่หน้ามันสวยสุดหรูเลยนะครับ นี่นะ อ่ะ ไปดูข้างนอกแดดๆนะ อืม อ้าว ใครมอไซค์มาจอด แล้วก็มอไซค์นะท่านผู้ชมบอกเลย แนะนำให้ไปขโมยไปขับเล่นแต่งเล่นคันนี้นะ ถังน้ำมันบึ้มๆเลยนะ อันนี้แนะนำน้องเรื่องนิดหนึ่งนะ ขโมยไปขับเล่นได้ ไอ้นี่จอดอย่างนี้ แหม เดี๋ยวเถอะนะ แล้วก็ไอ้นู่นด้วยนะ คันนี้ก็ขโมยได้นะ ขโมยไปขับเล่นแบบแต่งได้แบบประมาณหลิวเตอร์หัวนะครับ อ่ะ สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมนะ ยังดีที่มีรถซุปเปอร์คาร์มาบ้างนะครับนะ โอ้โห แล้วก็มีรถ เขาเรียกว่ารถคลาสสิกสวยๆนะ พอมีให้เก็บบ้างนะครับ อะไรอย่างนี้นะ อืม ก็ว่ากันไป สำหรับรายการ GTA Tour อัปเดตรถแรรถที่น่าสนใจรถฟรีประจำสัปดาห์ก็จะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดี ราตรี สวัสดีครับ
Burning in me. Fire
I sent it online.
burning in me.
Fire. Fire. Burning in me. Fire burning in me. Fire.